<coughs> ไปเสร็จภารกิจครับ ไปเตรียมตัวอาบน้ำเดินทาง ครับจากที่ผมอยู่ไม่ได้ไกลครับจากที่ผมอยู่นี่ไม่ได้ไกลจากที่พักนะครับพี่ครับ ซื้อนี่ครับ ให้น้องชายให้น้องบูมนะครับ ของโปรดเขาแบ็คเย็น เพิ่มช็อตนะครับเพิ่มช็อตแค่นี้มันก็ช็อตพออยู่แล้ว มึงยังไปเพิ่มช็อตอีก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับมาครับวัน EP นี้ก็จะมาพูดถึง พี่บักเกิบหน่อยครับบักเกิบได้ข่าวว่าช่วงนี้เครียด ช่วงนี้เครียดยังก้าวร้าวไม่เลิกนะพี่ บักเกิบยังก้าวร้าวไม่เลิก นะครับพี่บักเกิบของผมนี่ยังก้าวร้าวไม่เลิกเลยนะ ไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้น นะครับ นะครับ ยังไม่ยอมนะครับยังโพสต์ชุมชนไม่จบไม่สิ้นนะครับ นะครับบักเกิบได้ข่าวว่าเครียดครับพี่เกิบเครียดนะครับหลังบ้านไปหาคนนู้นหลังบ้านหาคนนี้ เมื่อรู้ข่าวว่าตัวเองถูกฟ้องในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง เอ้าได้ข่าวว่าเครียดจะไปเครียดทำไมล่ะพี่เกิบเอ้ย จริงว่าจะไปเครียดทำไมล่ะพี่โถเอ้ยโดนฟ้องมันก็เรื่องจิ๋ว นะปากแจ๋วไปเรื่อยพี่อย่าหยุดอย่าหยุด ผมบอกว่าพี่อย่าหยุดปากแจ๋วไปเรื่อยๆโถพี่หยุดทำไมอ่ะ ใช่ปะ โพสเยอะๆชุมชนน่ะออกมาฟาดสิแน่จริงอ่ะ ปากกล้าขาแกร่งมันตอนแรกเลยสิ ปากกล้าขาแกร่งมันขาแข็งมันตอนแรกเลยสิตอนแรกได้ข่าวโอ้โห เก่งนะดูเลยนะผมว่าถือว่า พี่ว่าพี่เกิบนี่นะพี่เกิบนี่เก่งนะ บักเกิบนะครับบักเกิบคือรองเท้านะพี่ครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับผมได้ข่าวว่าโอ้โห ปากกล้าขาสั่นน่าดูเลยนะ ได้ข่าวมาแล้วเอาให้สุดไปให้สุดพี่เกิบ เชื่อผมพี่เกิบไปสุดอย่าไปกลัว นะครับไปให้สุดนะครับ นะครับเห็นออกมานั่งโพสต์เพิร์ดอะไรอะ เจอหน้าให้กราบตรงกราบตีนว่าไปให้สุดนะ มโนว่ากูไปพักทรงพักสี่ไอ้เหี้ยกูมาทำภารกิจเพื่อพวกมึงเลยเนี่ยมึงรู้ป่ะ ใช่ป่ะ เกิบ มอบ มึงเจอหน้าไอ้สามชั้นมึงกราบไปเลยนะมึงเจอหน้ามันมึงกราบไปนะ กราบขอขมานะกายกรรมวจีกรรมนะ มึงกราบขอขมามาเลยนะ ทำขันห้านะ แล้วไอ้สามชั้นมันก็จะ งัดเข้าหน้าเลย กูไม่ให้อภัย นี่ไอ้สามชั้นฝากมานะงัดเข้าหน้ามึงอ่ะกูไม่ให้อภัยอะไรประมาณเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นนะครับนะ พี่เกิบก็ใจเย็น ใจเกิบใจเย็นไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรือ คำพูดนี้คุณไหม ไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรือคำพูดนี้คุณไหมครับทุกท่านคุณนะครับพี่เกิบ เดี๋ยวมีเวลาว่างจะไปสภาทนายฟาร์มนิดนึง นะสิครับนะ พี่เกิดไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรือหรอกเข้าใจปะ ไม่ต้องกระเฮี้ยนหือรือเพราะว่า พี่เกิดได้เจอกัน นะครับบอกไว้เลย แต่งตั้งทนายนะ แต่งตั้งทนายแล้ว แล้วหลายกรรมนะโพสต์เยอะๆออกมาไลฟ์สดอีกสิ ว่ามันเล่ร่อนไอ้ด้วน ไอ้ขาหมู หมูโสโครก ไอ้กาขยะอ้าวเยอะๆออกมาปากกล้าขาแข็งอีกเหมือนเดิมอย่าไปกลัวพี่โถเอ้ยมึงไปกลัวทำไม ใช่ปะเมื่อวานก็ไปทำคอนเทนต์ที่กรมป่าไม้แล้วก็ที่ภูธร ออกมาข่มขู่ตำรวจเสียงดังโวยวายมีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้จริงๆต้องนำเรียน FC ว่ามันทำอยู่ได้แค่นี้มันมีอยู่แค่นี้ นะครับ นะ เลิกซะอันนี้ใส่ที่ครอบข่มขู่อ่ะ มึงข่มขู่ลูกฟาร์มมึงได้คนเดียว ใช่ป่ะ แต่คนอื่นอ่ะ มึงไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปข่มขู่เขา ใช่ป่ะ มึงข่มขู่ลูกฟาร์มแล้วเดียว โอ้ไอขาหมูมันบอกมาว่ามันชอบมากเลยนะข่มขู่อ่ะ ไปให้สุดดิพี่อย่ากลัวดิ ใช่ป่ะ มึงอย่ากลัวไอ้เกิบ มึงฟังกูให้ดีๆ นะครับ ไม่ต้องหงอย เป็นผู้รู้ทางกฎหมายแต่แกแต่เสือกไม่ทำผิดซะเองใครไม่รู้นะผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่สามผมไม่รับผิดชอบนะ เพราะมันเป็นเพียงแค่นิทาน มันเป็นเพียงแค่นิทาน นะครับ ได้ข่าวว่าเครียดเหรอ โทรไปหลังบ้านหาคนนู้นหาคนนี้เครียดทำไมล่ะพี่ พี่ไม่ต้องเครียดสิ อะไรปะพี่ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวเราเจอกันเต็มระบบประจวบนะพี่ ประจวบ เดินทางไกลนะพี่ประจวบคีรีขันธ์นะ หาเงินเยอะๆช่วงนี้ไลฟ์สดเยอะๆ อ๋อเดี๋ยวได้เงินแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีดำจะมีคดีฟาร์มใหม่ ก็พี่ก็มันคงจะแต่งตั้งพี่มั้งถ้ามันไม่แต่งตั้งก็แล้วแต่ ถ้ามันแต่งตั้งก็เรียกค่าวิชาชีพเยอะๆหวานเจี๊ยบ นี่มึงต้องขอบคุณกูเนี่ย ใช่ปะ ต้องขอบคุณกูที่ทำให้มึงได้ทำคดีฟาร์มอีกเนี่ย ใช่ปะ <coughs> เพราะฉะนั้นอะไรเบาได้ก็เบา นะครับนะพี่เกิดหวานเจี๊ยบไปเอาของมาให้น้องชาย นะครับพี่เกิดหวานเจี๊ยบนะครับพี่เกิดหวานเจี๊ยบ เราเจอกันพี่เกิดเข้าใจปะ เราเจอกันเต็มระบบแน่นอนพี่ไม่ต้องกลัวหรอก พี่ทำวีรกรรมอะไรไว้อะ พี่ไม่ต้องกลัว ไปกลัวทำไมจริงกับพี่จริงป่ะทำผิดแล้วอะ หลุดเลยอะ จริงครับพี่ ผมได้ข่าวมานะ ว่างานนี้มันไม่ยอม จริง ผมได้ข่าวมา ว่างานนี้มันไม่ยอมพี่นะ พี่ก็จะรับชะตากรรมแล้วกัน นะพี่เกิบ ไม่ต้องเครียด นะครับ โทรไปขอตังค์ยีพยอมมาเยอะๆนะพยอมอ่ะพยอม นะ ขอตังค์พยอมไว้เยอะๆเข้าใจปะ มึงรู้อยู่หัวใจว่ามึงทำอะไรไว้พี่เกิบ ไม่ต้องเครียดนะ ผมได้ข่าวว่าพี่เครียดอะนะครับหน้าโซเชียลปากแจ้ว หลังบ้านเครียดที่ถูกฟ้อง เดี๋ยวเราเจอกันครับนิทานครับนิทาน ครับเดี๋ยวเราเจอกัน ไปหาน้องชายเราเอา กาแฟไปเสิร์ฟหน่อย นะสิครับนะ ก็ ใจเย็นๆพี่เกิบใจเย็น พี่เกิบได้รับบท จำเลยแน่นอนพี่ต้องตกเป็นจำเลยนะ ว่าที่จำเลย เกิบ นะครับ ว่าที่จำเลยเกิบนะครับตอนนี้ก็ มีอาการเครียดคลุ้มคลั่ง นะครับ เล่นไอ้ไหล เล่นไอ้ลองรีบ อ่ะ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะจำเลยเกิบ นะครับคุณได้ตำแหน่งใหม่แล้ว คุณได้ตำแหน่งใหม่อีกหนึ่งตำแหน่ง โอเค